นี้ของ เน้นประเภท ของพี่เจนตอนนี้เริ่มต้นเย็นอันนี้มันเป็น formation เนี่ยเจนจะใช้พื้นที่ตรงไหน
น่าจะเป็นมุมนะครับ
แล้วก็อาจจะใส่เรื่องพวกแบบ reaction หน่อยๆก็ได้อย่างเช่น การตั้ง เป็นหกเหลี่ยมครับก็ระวังทีเดียวได้ครับสมมติอันนี้ผมเป็น15นี้พัน20พอ เราเริ่ม passing แล้วก็ปกติเลย pass
ด้านพร้อม
ใช่ครับสองด้านพร้อมกัน เดินกลับนะครับพอแบบที่สองก็ back pass แล้วก็ถูตัวนี้ เดี๋ยวนี้ support จะให้กัน พอ จบอันนี้ปุ๊บเราเอานี้ออก ถูกไหมครับ เราเอานี้ออก เอานี้ออก มันจะเหลือแค่บล็อก15คูณ20พอเหลือบล็อก15คูณ20แล้วก็
เปิด small size
ใช่ครับเป็น small size เกมที่เราเคยเล่น A แล้วก็ B C ไล่ สามคน
ผ่านปุ๊บ
ดูบอลผ่านได้ ก็ผมทำเวลาไว้มัน หกอาจจะแบ่งเส้นละ3 นาทีทั้งสองเซตทีนี้อาจจะต้องวางอันนี้น่าจะ2กลุ่มหรือ3กลุ่มไม่รู้คนที่มา test อาจจะรบกวนยกทำข้อมูลหน่อยว่ามาจากไหนบ้างมาจากใครบ้างเพราะว่าบางคนผมก็ไม่รู้ ครับ เป็นเกมแท็กติก ในช่วงนี้เราที่จับจากเสียงที่จะเข้าก็ดูเข้าเลย ผมแบบนี้เจอทั้งหมดอย่างนะ คือพอหลายๆนาทีผ่านมาเราเป็นช่วยขับภาพผู้เล่นเรานะตอนนี้อาจจะต้องรับแล้วค่อยรอทีมเราก่อนผมคิดแบบนั้นนะ หรือว่าพี่มีอะไรเสนอแนะก็ได้นะพี่ต้องคิดยังไง ก็คือรัดกุมก่อน ผมอยากเล่นให้มันแบบรัดกุมที่สุด แล้วไอ้เนี้ยหัวข้อของมันเนี่ยครับเดี๋ยวเราต้องช่วยกัน ก็คือ compact shape เนี่ยเป็นช่วยกันแล้ว reaction เราจะตัดบอลได้ แล้วก็สแกนก็คือมันตัดบอลได้แล้วมีของตัดบอลได้ finishing play อาจจะเป็นลักษณะแบบพอตัดบอลได้แล้วจบที่จากลายเลยก็ได้หรือเปลี่ยนทิศทางเพื่อ counter attack แล้วก็สุดท้ายอาจจะเป็น coordination การเล่นร่วมพอตัดบอลได้ใครไปเล่นกับใครใครไป support คร่าวๆประมาณนี้ครับแล้วอาจจะวาง job ไปเราก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้ใครได้บ้างนะครับพี่ในแมตช์เนี้ยเพราะว่าแบ็คก็แบน ทีมไม่รู้100%ไหมทางมันก็ไม่หาย ที่ เราตั้งลาย นี้ไว้เนาะเราจะมีภาพรวมจะมีเบอร์8นะที่เป็นตัวของบอล เราจะใช้เกมไป ตามหลักก็มาใส่เท้าซ้าย แล้วก็จะมี เบอร์11ที่ออกบอลดีๆเซนเตอร์เราจะเป็นแข็งแล้วก็ชอบเช็ค แต่ทั้งที่จริงๆก็มีคนเดียวด้วยแล้วก็ช้าด้วยแต่เขาเดิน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 ลงมาปุ๊บ เราจากแมตช์ที่ผ่านมาที่ผมดูวิดีโอเลย ก็คือ gap ตรงนี้มันไกล มันตัดเกมรับมันเริ่มดีแล้วแล้วก็ไปว่าเรื่องที่เราจะเข้าไป ผมมันเอาไว้สองอย่างก็คือ เรารับแน่นเนี่ยแล้วโต้ ไปเจอพื้นที่ว่าง บางทีก็อาจจะต้องใช้มดวิ่งสอดเอา ถ้ามันตัดบอลได้ แล้วก็ เสียบอลแทนคู่ต่อสู้เสร็จปุ๊บแล้วก็ test ไม่ได้ครับ พี่มีอะไรเสนอแนะ คือทุกตำแหน่งต้องรู้จักคำว่าดี ใครใกล้เหตุการณ์ใครใกล้ทีมบอลคนที่เราต้องมี target ชัดเจนว่าใครจะเป็น target ของเรา ที่สำคัญคือน้องต้องรู้ด้วยว่าถ้าคุณลงไปรับ ควรรับที่แดนไหน compact ที่แดนไหน แต่ถ้า compact ต่ำเกินไปบางทีก็อันตรายต้องดูเช็คตัวอย่าง จริงๆต้องเหมือนที่เราตั้งลายถ้าเดี๋ยวพอตีลายเสร็จแล้วมันน่าจะเห็นว่าจริงๆมันไม่ได้แบบต่ำเลยไม่เราไม่ได้รับแบบคือแต่เราจะไป test ตอนนี้สภาพร่างกายเราจะรู้ว่ามันได้
ซ้อมบอลหลายวันหน้าขาวเลย แล้วพี่วิลเลียมไปไหน ไม่รู้ สอบ ยังไม่เสร็จ ผมไม่รู้โอเค yes เมืองทองมาแล้ว เมืองทองมาแล้ว yes เราลดน้ำหนักประมาณ 15-20 โล
Concentrate ด้วยเอ้ย concentrate นิดหน่อยเอ้ย concentrate นิดหน่อย ด้านบนด้านล่างน้องครับ half turn ด้วย ดูนะพี่สงกรานต์นะดูพี่สงกรานต์นะ position ในการยืมไอ้การยืมไอ้ กักเปลี่ยนหน่อย half turn half turn ลุก left อะไรเอ้ย ลุกมันดิ ลุก half turn half turn
นะครับโอเคอึ๊บ
ดูนะดูนะ
พี่ให้
pass back ตัวไกล พร้อมเล่นด้วยเอ้ยบอลออกสองฝั่งพร้อมกันเลยไหม หรือฝั่งเดียว
สองฝั่งออกพร้อมกันเลย
โอเคนะพัด
อะไรดิโอเค move move นะ if you lose you come inside
มัมแปลด้วยที่มัม
นะ โอเคนะครับ Lose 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 เอา โอเค พี่โก้ขยับด้วยโก้พี่สงอย่าหยุดบอลนานโอเค lose lose โอเค lose โลจ้องโลจ้องโลจ้อง press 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 โอเคเอา up up up
มันเรียกกระโดดหลังเลยนะ ทูทัชสองจังหวะใช่ไหมไว้
ใช่ครับใช่ครับ เพ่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 ดีมากว่ะพี่ ขึ้นมา นะครับ transition นะครับนะ defense to attack นะครับนะก็คือเล่นนะครับก็คือ compact นะครับเมื่อไหร่ที่เรา จะรับเพื่อ counter attack เนี่ยเราต้องรับให้แน่นรับให้ดีก่อนนะครับแล้ว compact shape เนี่ยต้องดีก่อนนะครับเดี๋ยวพี่จะค่อยๆจับนะครับนะพอเราลงมารับในแดนเนี่ยนะหรือ
โอเคไหม3 5 2 3 5 2โอเคไหมดีนะโอเค
ให้อาร์ตไก่มาส่งคนนี้มาเล่นได้เลย
รับได้เลยโอเคป่ะรับต้น เดี๋ยว
โอเคแต่ยืนข้าง มีให้หมดนะทิวเดินเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งถ้าเกิดเขาวิ่งไปหาก็เห็นอยู่แล้วถูกไหม นะให้ นี่โอบอลโอบอลเยอะโอเคมัมที่เล่รู้ทำอะไร ปิดช่องไหน ปิดตรงไหน ข้างในไหมออกแต่ข้างในข้างใน ปิด นะปิดอ่านไกลนะครับแล้วทีนี้จัดเทปให้เป็นลักษณะนี้นะครับแล้วคิวก็จะอ่าน cover 2คนถูกไหมนะครับนะมัมพอถึงหน้าเราแล้วก็เดินนะถ้ามัมไม่เดินปุ๊บมันมีช่องให้จัดนะครับหน้าใครหน้ามันไม่คิวนะถ้าหน้าลูนี่ก็เดินนะจัดเทปตรงกลางลายตรงกลางให้เป็นแบบนี้โอเคถ้าเกิดเขาเดินที่ไหนเขา back กลับ โอ เคเราก็จัดเหมือนเดิมปึ๊บเหมือนเดิมโอเค เหมือนเดิมโอเค โอเคเซตครับ ทีไปโน่ทีเลยทีเลยทีเลยโอเค โอเคเต็มปุ๊บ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  นี่ปึ๊บทีนี้ระหว่างการทำงานระหว่างสองคนนะเบสนะจะสั่งให้เขาออกไป ได้ป่าวว่าโอเคดีกว่า นะให้ทำปิดนะปิดปุ๊บไหมทีนี้ เบสเดินนิดหน่อยโอเคเดินอีกนะบางอย่างเขาจ่ายทางลึกทางไหน โอเคทีนี้ถ้าทำเป็นอย่างนี้ได้โอเค ดูนี่ ถ้าเมื่อไหร่บอลผ่านลายสีขาวมาแล้วคุณเริ่มเดินได้แล้วนะเดี๋ยวลองเล่นดูนะจัดเชฟให้เป็นแบบนี้โอเคโอเค หรือโอเค นะปีนพร้อมปีนขยายหน่อยโอเคนะ ให้แบโน่มุฟโอเคนะไม่ได้โอเคแบโน่ support โอเค แบโน่โอเคหาโอเคหรือแบโน่เป็นทำเป็นพันแบน นะ โอเคแล้วต้องการแค่นี้ก่อนนะช่วงแรกนะเวนยู intercept นะถ้าเกิดตัดได้โอเคนะลองดูนะโอเคสีขาวเล่นที่พี่รถเลย เสียบอลปิดชั่น ปึ๊บบรุษบนได้ไหมปึ๊บข้างบนได้ไหมบรุษ พี่เอ๋บอกให้ข้อมูลหน่อย นะบรุษอาจจะรับจากนี่โอเครับเอบอล พี่ รับปึ๊บโอเครับจากฝั่งนู้นออกฝั่งหนึ่งไหมวิ่งออกไปได้ไหม ฝั่งนี้มันอาจจะป้องกันหนาแน่นน้อยกว่าถูกไหมนะครับนะก็อยากให้คิดตามนี้นะครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเรารับตรงนี้นะให้ตรงนี้สั้นพี่โก้จ่ายตรงนี้เหมือนแบบเมื่อกี้นะ โดนตัดปุ๊บมีโอกาสเสียประตูเลย คิดตามไปด้วย เจขออีกทีครับ เจพลุต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกมไม่ดีไม่ดี เฮ้ยออนเฮ้ยออนเฮ้ยออน แล้วโอเคแล้วดันขึ้นให้ไวด้วยตามลายขึ้นไปให้ไวด้วยครับนะถ้าได้ เมื่อกี้พี่บอกว่าอะไร ถ้าเกิด ไม่ได้ไปเสียบอลข้างบนคุณต้องไป press ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าจะไป press คุณไปไม่พร้อมกัน ข้างหลังยังไม่ดัน ตรงกลางมันก็จะโล่งอีกเหมือนเดิมนะครับโอเคนะขอบอลเริ่มเล่นใหม่เจพี่รถ พี่รถรอเสิร์ฟ Passing ปั๊ม กูดเยี่ยมมากเยี่ยมมากโอเค
แล้วถ้ามันเกิดขึ้น เรียบร้อย
ดีมากปั๊มดีรู้สิ ไป นะครับวันนี้ก็เน้นในเรื่องของเกม defense นะครับรับเพื่อไปรุกเขานะครับนะ สิ่งสำคัญเลยคือการทำงานที่มันต้องเป็นทีม ทีมเวิร์กเวลาที่ defense นะครับนะแล้วก็ไลน์ไม่เจอกันที่นี่แหละนะครับเราไม่ได้ซ้อมที่จะเก็บเลยนะสนามไม่ว่าง เจไปพี่โก้ไป ครับเดี๋ยว